100% นะผม ไม่ปรุงมาหามันแน่นะครับ อันตรายนะเพื่อนนะ บอกไว้ก่อนเลย เฮ้ย โอ้ มาเนี่ย สวัสดีพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกๆ ท่านนะครับผมนะ วันนี้อยู่กับผมเมฆจากช่องเมฆสายเดินป่านะครับผมนะ ซึ่งวันนี้ผมจะไปยังห้างที่ผมเจอพวกที่นั่งแล้วมีคนแก่มาเรียกลงจากห้างนะครับผมนะ วันนี้ผมจะกลับมายังห้างเดิมอีกครั้งนะผมนะ ว่าผมจะเจออะไรไหมครับผมนะ แต่เมื่อไม่กี่วันมานี้เขาบอกว่ามีคนเจอเหมือนมีคนมาเรียกลงจากห้างนะ คือมีคนมาเจอนะผมนะ มีคนมาบอกผม ผมก็เลยจะลองไปดูนะผมนะ เจอจริงอย่างที่เขาพูดไหมนะผมนะ สำหรับเพื่อนๆ คนไหนชอบคลิปนี้อย่าลืมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะผมนะ เพื่อมีกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไปนะครับผมนะ เดี๋ยววันนี้เราก็ไปเลยครับ ครับผมนะ ตอนนี้ผมได้กลับมายังจุดหมายห้างแล้วนะผมนะ ไป ตอนนี้ผมก็ถึงทางขึ้นแล้วนะ โอ้ ซึ่งไม่ได้มานานแล้วนะพวกนะ นะผม มาครับ ไม่รู้ว่าห้างเราจะพังหรือยังนะ คือนานมากแล้วนะ โอ้ย ห้างยังอยู่ก็ยังอยู่ ไป เดี๋ยวเจอกันตอนขึ้นห้างนะผมนะ ไปครับ ครับผมนะ ตอนนี้ผมได้ขึ้นถึงห้างนะเพื่อนนะ ตอนที่ผมได้ขึ้นมานั่งบนห้างแล้วนะครับผมนะ ซึ่งบรรยากาศตอนนี้คือมีแค่ลมไม่มีนะ มีแค่จักจั่นร้องนะผมนะ เราจะลองดูว่าเราจะเจอหรือเปล่านะผมนะ เอาเป็นว่าถ้าผมเจออะไรนะ ผมก็จะถ่ายเพื่อนดูนะผมนะ ตอนนี้ผมขอพักแป๊บนะ เพราะเหนื่อยมากครับผม ไปครับ ครับผมนะ นี่ตอนนี้เป็นอย่างนี้เลย บรรยากาศคือร้อนอบอ้าวนะผมนะ จักจั่นร้องเยอะมากนะ ไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรหรือเปล่านะอย่างนี้ ผมก็จะลองถ่ายเพื่อนๆดูนะผมนะว่าผมเจออะไรไหม เจอไม่เจอว่าอีกทีนะผมนะ ตอนนี้ผมส่องรอบๆนะ คือมีป่าหนึ่งแห่งนะ ที่ละแวกเนี่ยคือวางใจไม่ได้เพื่อนนะ เฮ้ย ซึ่งเมื่อเร็วๆนี้คนเจอนะผมนะ ว่าเขาเจอเหมือนนั่ง เขาขึ้นมานั่งเฝ้านกนะ จิงนกแล้วมีคนเดินมาเรียกนะ ปากนี่คือแดงแจ๋เลยนะผม ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ ผมเลยลงมาพิสูจน์ดู นี่ผมไม่ได้มานานแล้วห้างนี้นะ ผมก็เพิ่งเข้ามาใหม่รอบนี้นะ มาก็ต้องดูกันดูว่าผมไปนะ ตั้งผมมา ผมเองได้อยู่พักแล้วนะผมนะ ผมก็ยังไม่เจออะไรนะ คือนกร้องเยอะมากนะเพื่อนนะ เนี่ยฮะ ดูดิ ตอนนี้ผมไม่เจอเลยนะ เห็นไหม คือจะเป็นบริเวณรอบป่านะครับผมนะ รอบๆจะเป็นอย่างนี้นะผมนะ คือตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะ ผมเองยังไม่เจออะไรเลยนะ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะ ตอนนี้ก็ 6 โมงกว่าแล้วนะผมนะ 6 โมงครึ่งแล้วนะ บรรยากาศเริ่มโพล้เพล้แล้วนะผมนะ ซึ่งจะเป็นพวกที่ เป็นพวกสิ่งไม่ดีจะออกช่วงนี้นะผมนะ ช่วง 6 โมงนะ ประมาณนี้นะผมนะ ถ้าหลังจากช่วง 6 โมงเย็น 6 โมงเช้านะ ช่วงตี 5 นะ ประมาณนั้น ผมไม่แน่ใจเหมือนนะ คือตอนนี้ตุ๊กแกร้องนะ เฮ้ย เสียงเดือดอะ เฮ้ย เพื่อนดูดิ ดูอะไรวะ เริ่มขึ้นมาแล้วเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ คนหรือเปล่านะ ไม่น่าใช่ ผมไม่น่าใช่คนนะ ซึ่งป่าแห่งเนี้ย คนจะไม่ค่อยได้เข้ามานะ เฮ้ย อะไรวะ ดูดิ เฮ้ย มึงใคร เป็นใคร มึงขึ้นมา มึงเป็นใครเนี่ย ฮะ เพื่อนดูดิ มันมานะ
Hello လဲမ
เฮ้ย มันเรียกเราลงไปด้วย เราในแก้วมึงด่าเขา
Hello လဲမ
เราในแก้วมึงด่าเขา
လဲဟးလၢယဟံၣ်
နဟံၣ်အိၣ်ယူၤ เฮ้ย มันชี้ไปฝั่งบนเขานะ นะ มันชี้ฝั่งนู้นเพื่อนดูดิ ฝั่งบนเขานะ
Hello လဲမ
มันบอกบ้านมันอยู่บนเขา ไป เพื่อนดูดิ เฮ้ย
Hello မ
เฮ้ย เพื่อนปากมันแดงนะ ใครจะลงมา ดูดิ
Hello လံ
เฮ้ย ယလဲၤလီၤကဲဘၣ် ဒီးနအိၣ်မၢတၢ်ဟဲကျါဝံၤဃီ
ယဟဲဟးဃုတၢ်ဒိးလီၤ.
ယနာ်နၤဘၣ်သး
Hello လဲမ
ယလဲၤလီၤဘၣ်. နဟံၣ်အိၣ်တီဘၣ်ဃီ နကွၢ်ယိ နဟံၣ်အိၣ်တီဘၣ်ဃီ နကွၢ်ဘၣ်ကနဟံၣ်အိၣ်တီဘၣ်ဃီ
လဲၤဟးလိာ်ကွဲလံ
နဟံၣ်နအိၣ်ဘၣ်ဂၤဃီ ကွၢ်ယဘၣ်. ယနာ်နၤဘၣ် ယနာ်နၤဘၣ် ယနာ်နၤဘၣ်. တၢ်လၢနသုအိၣ်တၢ်ကဲကျါဝံၤ ယနာ်နၤဘၣ်သဝါလီၤ. တၢ်ခးလီၤဝံၤ ယနာ်နၤဘၣ် 9 နၣ်ရံၣ်ဘျဲၣ်လံ.
လဲၤ
နက့ၤဘၣ်စုယဃီ
လဲၤအီၣ်မ့ၤ
ယလဲၤနၤဘၣ်.
ဘၣ်မနုၤလဲၣ်.
ယတလဲၤဘၣ်.
Hello မ
နเพื่อนนะ ไอ้เพื่อนดูเริ่มมืดแล้วนะ
Hello ဟးဃုယၤ
มันทำปากดิเพื่อน
Hello လဲ
นะ มันเรียกลงใหญ่เลยอะ ผมจะไม่ลงไปนะ ไปไหนวะ
Hello လဲ
เฮ้ย มันจะขึ้นมาเหรอ อย่านะเว้ย
Hello လဲ
มันจะขึ้นมานะเพื่อนนะ เฮ้ย
Hello မ လဲၤဟးဆိလၢအံၤ Hello လၢအံၤ
มันให้เราไป มันให้เราลงไปอะไรนะ เฮ้ย เฮ้ย มันจะขึ้นมาเพื่อน เฮ้ย
Hello ဟးလၢယအိၣ်မး နကွၢ်
เราจะไม่ให้มันขึ้นมานะเพื่อน เราจะไม่
Hello ဟးလၢယအိၣ်အံၤ
เดี๋ยวเลยเหรอวะ เนี่ย ใกล้อยู่กันกี้เนี่ย ใกล้แล้ววะ
Hello မး
เพื่อน มันจะให้เราตามมันไปอะ
Hello Hello လံ
เนี่ย เฮ้ย เราไม่เข้าใจว่ามันเพราะอะไรนะ แต่มันเรียกเราให้ลงไปอะ เฮ้ย เพื่อนดูดินะ เนี่ย เราจะส่องไฟนะ เฮ้ย ดูดิ
Hello လံမး
เฮ้ย ปากมันแดงเลยเพื่อนดูดิ นะ
Hello
มันเรียกเราลงไปได้นะ ผมจะไม่ลงไปนะเพื่อนนะ เพื่อนดูมือมันดิ เพื่อนดูมือมันดิ เฮ้ย เป็นไรไม่รู้นะ
Hello
เฮ้ย ผมว่ามันไม่ใช่คนนะเพื่อนนะ เฮ้ย เฮ้ย นี่เสียงเหมือนเสือเลยอะ เฮ้ย
Hello
เฮ้ย มันเสียงเหมือนเสือเลยเพื่อนนะ เราจะไม่ยอมลงไปหามันเป็นอันขาดนะเพื่อนนะ ซึ่งมันอันตรายมากนะ เราอยู่ในป่าคนเดียวอย่างเงี้ย เราจะไม่ลงไปแน่ ผมจะไม่ยอมลงไปหามันแน่ๆนะเพื่อนนะ เฮ้ย มันกวักมือเรียกเราอะ
ยอมนี่
จะเรียกเราไปกินข้าวนะ
Hello မး
ลงไปหามันเป็นอันขาดนะ ซึ่งดูนิ้วมันเนี่ยนะ เรารู้เลยนะเพื่อนนะ ว่านิ้วมันโอ้โหโก่งมากนะ ซึ่งไม่ใช่คนแน่ๆ ผมยอมรับเลยนะ อันตรายครับ อันตราย เราจะไม่ลงไปนะผม
Hello
เพื่อนดูดิ เฮ้ย มันเรียกเราละ มันอยู่ไม่นิ่งเลยเพื่อนดูดิ ดูดิ มันอยากให้เราลงไปหามันนะ ผมจะไม่ลงไปหามันแล้ว ไปไหนวะ จะไปไหนวะ ดูดิ มันเรียกเราใหญ่นะ ดูดิ
Hello. Hello เลย
อยู่เลยเราเก็บวะ เชื่อไหมวะ มันเดินไปเดินมาใหญ่นะเพื่อนนะ เพื่อที่อยากจะให้เราลงไปหามัน ดูดิเพื่อน มันกวักมือเรียกเราใหญ่นะเพื่อนดูดิ ซึ่งผมจะไม่ยอมลงไปเป็นอันขาดนะ เป็นตายร้ายดีของคนหลักคนแก่เขาบอกว่า ถ้าอยู่บนห้างแล้วกลางช่วงเย็นหรือช่วงกลางคืนห้ามลง เพื่อนดูดิ มันกวักมือเรียกเราเลยเนี่ย นะ อันตรายนะเพื่อนนะ อันตรายบอกก่อนเลย ดูดิ มันไม่มองไฟเลยนะ ไม่รู้มันเป็นไรนะเพื่อนนะ คือผม มีคนบอกผมมานะ ผมก็ลงมาดู เนี่ย มันเรียกเราลงไปอย่างเดียวนะเพื่อนนะ ซึ่งยังไงผมจะไม่ลงมาแน่ๆนะ ซึ่งยังไงก็ไม่ลงนะผมนะ ซึ่งลงไปก็อันตรายชัวร์ๆนะเพื่อนนะ มันเรียกเราใหญ่นะ มันเดินนะ มันเดินวะ
Hello.
เฮ้ย เรียกเราลงมาใหญ่แล้ว ดูดิ ผมว่ามันต้องไม่ใช่คนแน่ ดูมือมันดิ เห็นไหม คือมือมันนี้ผมว่ายังไงก็ไม่ใช่คนนะ เราต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะเพื่อนนะ นะ ดูดิ เดินไปได้ไหม ผมจะต้องไม่ลงมาหามันชัวร์ มั่นใจได้ 100% นะ ผมไม่ลงมาหามันแน่นะครับ อันตรายนะเพื่อนนะ บอกไว้ก่อนเลย เฮ้ย ร้องฮะ ร้องดังมากนะ ไม่รู้เป็นไรนะ มันร้องอย่างเงี้ย เพื่อนมันเข้าไปข้างในนะ มันไปไหน เฮ้ย เยี่ยม โอ้ เป็นไรวะ เฮ้ย มันร้องข้างในนะ เฮ้ย มันร้องเป็นไรวะ จะมันร้องดังมากเลยมันนะ มันร้องข้างในอะ เป็นไรวะ จะมันร้องดังมากเลยนะเพื่อนนะ เป็นไรไม่รู้นะ เหมือนเป็นอะไรสักอย่างอะ หายไปไหนวะ เสียงหายไปนะ เฮ้ย หายไปไหนวะ ต้องส่องรอบนะ ผมพุ่งมาฝั่งนี้จบไปแล้วมัน หายไปไหนวะ เฮ้ย หายไปไหนวะ หายไปเลยนะ โอ้โห นี่วะ ยังไม่เจอแล้วนะ ผมไม่รู้มันหายไปไหนเลยอะ คือมันร้องดังมากจริง เฮ้ย เสียงมันเหมือนมีคนเดินนะเพื่อนนะ เดินฝั่งนู้นนะ คือตอนนี้ยุงเยอะมากนะฮะ ครับผมนะ ไม่รู้มันหายไปไหนเพื่อนนะ คือเมื่อกี้มันเดินอยู่แถวนี้นะเพื่อนนะ คือมันหายไปแล้วเพื่อนนะ ผมก็ไม่ทราบว่ามันหายไปไหนนะ คือมันหาย มันร้องสามสี่ทีมันหายไปนะ ผมก็ไม่รู้ไปไหนแล้วเพื่อนนะ คือมันร้องดังมากนะ แต่เสียงได้ยินเสียงมันเดินไปฝั่งนู้นเลยนะ เหมือนมันกลับไปแล้วนะ แต่ผมก็คืนนี้ผมจะไม่นอนนี่นะ ผมจะรอจุดจนไม่มีแล้วผมจะลงไปนะ คืออันตรายแน่ ผมว่าคืนที่ผมนอนนี่ ผมต้องเจออะไรไม่ดีแน่เลย ผมจะลองชิ่งกลับก่อนนะผมนะ คืออันตรายเพื่อน อันตรายต้องบอกก่อนนะ คืออยู่ในป่าแห่งเนี้ยอันตรายมากนะเพื่อนนะ คือเราไม่รู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่นะ หรือมันจะโผล่เมื่อไหร่นะ คือสิ่งพวกนี้เราไม่สามารถรู้ได้นะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวนะ รอสักพักนึงถ้ามันไม่มาแล้วนะ ผมอาจจะถอยหลังกลับนะผมนะ ผมจะไม่ขอนอนนี่นะคืนนี้ คืออันตรายเพื่อน ต้องบอกอันตรายนะ ในป่ามันอันตรายมากนะ ยิ่งป่าบางป่ามันไม่เหมือนกันนะผมนะ ซึ่งอันตรายต้องระวัง มันเป็นไหม เนี่ย ไม่รู้มันหายไปนะ ซึ่งเมื่อกี้มันเรียกเรานะ มันบอกให้เราไปหามันที่บ้าน เพื่อที่ไปกินข้าวกับมันนะ แต่ซึ่งปากมันแดงมากนะเพื่อนนะ ใครจะไปกับมันนะ ผมคนหนึ่งแหละไม่ไปนะ ใครที่อยากไปกับมันก็ไปเลยนะครับผมนะ ผมไม่อยากไปกับมันแน่ๆ ผมขอบอกเลยนะผมนะ ซึ่งอันตรายมากนะพวกนี้นะ มันหลอก มันปลอมตัวเป็นใครก็ได้นะที่เรารู้จักอะ แล้วเพื่อที่มันจะล่อลวงให้เราลงไปหามันนะ คืออย่างไรผมไม่ไปแน่นะคน ครับผมนะ ไม่รู้มันหายไปไหนเพื่อนนะ คือเมื่อกี้มันเดินอยู่แถวนี้นะเพื่อนนะ คือมันหายไปแล้วเพื่อนนะ ผมก็ไม่ทราบว่ามันหายไปไหนนะ คือมันหาย มันร้องสามสี่ทีมันหายไปนะ ผมก็ไม่รู้ไปไหนแล้วเพื่อนนะ คือมันร้องดังมากนะ แต่เสียงได้ยินเสียงมันเดินไปฝั่งนู้นเลยนะ เหมือนมันกลับไปแล้วนะ แต่ผมก็คืนนี้ผมจะไม่นอนนี่นะ ผมจะรอจุดจนไม่มีแล้วผมจะลงไปนะ คืออันตรายแน่ ผมว่าคืนที่ผมนอนนี่ ผมต้องเจออะไรไม่ดีแน่เลย ผมจะลองชิ่งกลับก่อนนะผมนะ คืออันตรายเพื่อน อันตรายต้องบอกก่อนนะ คืออยู่ในป่าแห่งเนี้ยอันตรายมากนะเพื่อนนะ คือเราไม่รู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่นะ หรือมันจะโผล่เมื่อไหร่นะ คือสิ่งพวกนี้เราไม่สามารถรู้ได้นะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวนะ รอสักพักนึงถ้ามันไม่มาแล้วนะ ผมอาจจะถอยหลังกลับนะผมนะ ผมจะไม่ขอนอนนี่นะคืนนี้ คืออันตรายเพื่อน ต้องบอกเลยอันตรายนะ ในป่ามันอันตรายมากนะ ยิ่งป่าบางป่ามันไม่เหมือนกันนะผมนะ ซึ่งอันตรายต้องระวัง มันเป็นไหม เนี่ย ไม่รู้มันหายไปนะ ซึ่งเมื่อกี้มันเรียกเรานะ มันบอกให้เราไปหามันที่บ้าน เพื่อที่ไปกินข้าวกับมันนะ แต่ซึ่งปากมันแดงมากนะเพื่อนนะ ใครจะไปกับมันนะ ผมคนหนึ่งแหละไม่ไปนะ ใครที่อยากไปกับมันก็ไปเลยนะครับผมนะ ผมไม่อยากไปกับมันแน่ๆ ผมขอบอกเลยนะผมนะ ซึ่งอันตรายมากนะพวกนี้นะ มันหลอก มันปลอมตัวเป็นใครก็ได้นะที่เรารู้จักอะ แล้วเพื่อที่มันจะล่อลวงให้เราลงไปหามันนะ คืออย่างไรผมไม่ไปแน่นะคนนะครับผมนะ คือมันน่าจะกลับไปแล้วนะ ผมไม่รู้มันไปไหนนะ มันน่าจะกลับไปอย่างที่ที่มันอยู่แล้วนะ คืออันตรายนะเพื่อน ต้องบอกก่อนนะ คืออย่างเงี้ย คือผมเองก็ต้องขอตัวเพื่อนกลับก่อนนะผมนะ ถ้าไม่เจอยังไงก็เดี๋ยวค่อยถ่ายเพื่อนดูอีกทีนะผม ขอตัวเพื่อนกลับก่อนนะผมนะ ซึ่งตอนนี้ผมไม่อยากจะอยู่แล้วนะ คืออันตรายมากนะผมเพื่อนนะ แบบถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะผมนะ เพื่อที่ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะผมนะ ซึ่ง EP นี้ผมต้องขอเพื่อนกลับก่อนนะผมนะ เดี๋ยว EP หน้าไปที่ไหนผมบอกใหม่นะผมนะ ซึ่งวันนี้ผมจะไม่นอนนี่นะ ผมขอตัวกลับมาแล้วผม ไปแล้ว